ห้อยก็หย่ำโดนแท้หมูตอนนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนครับขณะนี้เวลาสองทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง หลังจากที่ว่า เอ่อทำภารกิจตัดจงตัดหญ้าไปช่วยป๋าอำนาจเสร็จเรียบร้อยวันนี้ป๋าอำนาจก็คือเก่าครับพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อหมูมาได้บัดนี้ครับพี่น้อง มาเลี้ยงได้บัดนี้ครับ
สี่กิโลพุ่น
กี่กิโลนะป๋า
สี่โล
สี่โลครับพี่น้อง นี่ตอนนี้กำลังย่างอยู่ครับมาได้พี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆเคียงๆครับทักทายได้ครับกับ
ย่างย่างเองมัน
อ่า
โอเคเลย
ย่างกับที่ย่างอยู่หันละ
เอ่ออ่าอยู่บ้านน้ำหน้าบ้านแม่สุภาพนะครับพี่น้องครับอืมนี่ น้ำจิ้มกับสี่สูตรได้พี่น้องน้ำจิ้มกับสี่สูตรครับอันนี้สูตรยังครับป๋า นี่
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
น้ำสูตรปาล์มนาจ
อันนี้อันนี้อันนี้กินกับอะไรครับ
อันนี้ซีฟู้ด
อันนี้น้ำมะขาม
ก็กินกับแจ่วฮ้อนนั่นแหละ
จากหัวอันนี้ครับ
ก็เป็นซีฟู้ดกินกับนี่ก็ได้
กินกับย่างก็ได้
แต่นี่เป็นสูตรของหมูกระทะ
หมูกระทะโอ้มากับเขาแต่ว่าป๋าทำอยู่สองอย่างอืม
น้ำจิ้มซอสซอส ซอสแดง
สุดยอดครับ วันนี้มาได้ความรู้สึกจังเลยนะครับเจ้าพี่น้องเด้อ
อืม
ว่าห้ามโกหกนะ ถือถามคุณตอบความจริงนะไม่ต้องไป ซีเรียสนะว่ากลัวเขาโกรธไม่โกรธนะ
ได้ไม่กลัว
เป็น
ถ้าแม่น
อันนี้
ไงบ้างครับ
ถ้าแม่นแจ่วฮ้อนก็จะมีอยู่สี่สูตร
อ่า
คือ
ปกติปกติแล้วนี่ อันนี้นี่เรื่องผมแต่งเติมเพิ่มเติมไหม หรือว่ามากับเขาหรือว่ายังไง
ทำเองเด้
ทำเองหมดทุกอย่างเลย
ทำเองโอ้
น้ำซุปทำเอง
อยู่ตรงนี้เราทำเองหมดทุกอย่างเลย
น้ำ อืม
อ่าเราไม่ได้ซื้อนะเราซื้อแต่ผัก
บ่อ๋อพี่น้องคือว่าครับพี่น้องจวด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 ครับ
เออ
หลังจากที่ทำงานเหนื่อยๆมาทั้งวันวันนี้กับป๋าอำนาจกับชดเชยครับ
ปลามาบ่มาจากสองมือเดียวทางนี่โอ้ย
อืม เมื่อคืนกับบอสโจได้ชดเชยให้เมื่อคืนก็ขอบคุณขอบคุณหลายครับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณป๋าอำนาจหลายครับวันนี้ครับ โอ
เอาแซ่บไป้นะแม่
ย เมื่อนี้ไม่ได้กินข้าวครับกินแต่
อืม แซ่บอยู่บ่ปะเห็นบ่
กับแก้มกับเนื้อนี่ก็แล้วครับพี่น้องครับ
หอมบ่
หอมหอม
พี่มัดน้ำจิ้มอะไรอร่อยกว่ากันพี่มัด
เอ้ยบ่คืออยู่ร้านอยู่ร้านมันกินเข้มๆ
อร่อยอ่ะตัวนี้อร่อยตัวนี้อร่อย
สวัสดีคุณนายมัด อันนี้คือน้ำจิ้มอันนี้คือ
บ่กินจักเที่ยบ่ติ
น้ำมะขาม
บ่กินยา
มาจากเขาใช่ไหมครับ
เออนี่โน่
ไม่
ไม่ได้
ป๋าอำนาจทำค่ะ
โอ้น้ำจิ้มน้ำมะขาม
นั่งข้างลุงมาพี่มาพี่
อยู่ในครัวรู้จักสูตรหรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
อ้าวน้องอิโน่นั่งนั่ง
นี่เอาเอาแก้วเอาเอาเอาเราไหม
โอ้ เซอร์ไพรส์ว่าน้องอิโน่มานั่งกินด้วยวันนี้มามาเชิญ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 แล้วคุณพ่อคุณพ่อไปไหน
สวัสดีครับ คุณพ่อกำลังจะมาครับ
พ่อป๋า อืมอืม เออรอตอนนี้หน่อย
นี่อะไรนะ
อืม
เป็นน้ำแนวตัว
เนี่ย
เนี่ยทักทายมาตั้งนานลืมสวัสดีป๋ามาสวัสดีครับป๋ามาคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
นี่
เมื่อเช้าดิพี่สมเจต แฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายว่าโอ้ทำไมป๋ามาถอดหมวก เมื่อนี้ใส่คือเก่าแล้วครับพี่น้องมื่อนี้
เดี๋ยวไปบอก ว่าแม่นไปเฮ็ดบุญครับก็ใจว่าอยากเปิดปานใด
โอ้
อืม
อ่า
โอ้ป๋าโนว่าบ่กินจักเที่ยมีแต่ไปซื้อให้เขาพะนะ
พี่ไปซื้อ
มากินมื้อนี้คือแซ่บเลยว่ะ
กระแสแรกในป๋าอำนาจเนี่ยคนเบื้องแต่ละคลิปคลิปละหมื่นละหมื่นขึ้นเลยป๋าอำนาจโอ้ขอบคุณขอบคุณ
แซ่บแล้วน้ำจิ้มได้ปะน้ำซุปก็แซ่บ
เอฟซีสาวน้อยสุขุมสุขคนนะครับเด้อ
โน่โน่ขึ้นมาลูก
อันนี้ผู้ใดดีครับคือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตานะครับสวัสดีครับ
โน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 
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับชื่อว่าอะไรครับ
โอโนครับ
โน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 
โอโรโน
โอโน
เป็นยังเป็นนักมวยบ่ครับ
บอกครับผม
สังกัด
สังกัด
คุณแม่สุภาพ
สังกัดสัง
คุณแม่เจ้าภาพไหมฮะ
พ่อลำเพื่อน
โอ
คนเพื่อนเนี่ย
้ บ่ เมื่อนี้เป็นจังไดก็ได้ลงมาทางนี้แต่ก่อนคือบ่เคยเห็นในหน้าเห็นตาครับ
ไม่ ว่าพอดีมีวัดมือบุญไปลงมาหาหน้านะ
ขออนุญาตถามนะครับ ฮู้จักเอนจิเนียร์กาดบ่ครับ
ผมจ้าครับผม
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ฮะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันบ่ครับ
เพื่อนที่กัน
โอ้แสดงว่าสาขาโหดด้วยนี่
เออเพื่อนที่กันด้วยเอาเขา
เพราะนั่นนี่ก็ห้วยบ่แม่นธรรมดาครับได้ออกมาเดี๋ยวห้วยสาขาโหดเด้อเอนจิเนียร์กาดนี่
เอา
สมมุติได้จำศีลอยู่ครับบ่ค่อยเห็นเข้าพรรษาครับพี่น้องครับ
เออไปที่ไหนไม่เคยเห็นบ่ค่อยว่า
เดี๋ยวเมื่อใดอั่น คันออกพรรษาแล้วก็สิเห็นเพ่นพ่านจักหน่อยนะครับเอนจิเนียร์กาดเฮานี่สุดยอดอลังการงานสร้างเด้อครับเด้อ
อืมอันนี้น้ำจิ้มลุงมื้อนั้น
แซ่บ
แต่มื้อนั้นยังเป็นรสชาติเก่าอยู่เนาะ
อืม เอากินให้เบิ่งแหน่คุณนายมัด
โอ้กินข้าวใหญ่เด้
เอาเอาคำในอยากกินเบิ่งกินรีวิวคำใหญ่ๆเลยคำน้อยๆบ่อยากเบิ่งเด้อนี่คำน้อยๆน่ะมันเป็นการกินธรรมดานะอันอยากเบิ่งกินแบบสไตล์แบบบ่ธรรมดานะ
ผมมันนี่ มันนัวแล้ว
กินกินแบบ
เอ อ
ธรรมดาธรรมดาแหละบ่
มาเด้อครับพยาบาลสายจวดครับอยู่ไสน้อพยาบาลมาเด้อครับเด้อเสียอะไรครับพี่น้อง อืม เบิ่งๆๆว้า
นัวบ่เนาะ
สุดยอดครับ
เนาะแซ่บเนาะ
ต่อยกับว่าต่อยกับ
ใช่
แซ่บคือบ่เฮา
ว่า
ไหมใช่ไหม
กินมื้อนั้นแหละ
เชื่อใช่ไหมเนาะ
ชาติเดียวกันเลย อะไร
อย่าว่าได้กินแต่ผักนะกินเนื้อแหน่บ่ต้องอายดอก
โอ้ยเนื้อกินหลายอะค่ะ
อืมกินเนื้อกินเนื้อให้เบิ่งจักหน่อยแหน่บ่ต้องอายดอก
หลายตอนล่ะ โอ้
เฮ็ดงานเมื่อยมาแล้วบำรุงหลายๆแหน่เดี๋ยวจ่อยมาพี่ใหม่สิให้เด้ มีคนถามมาว่าอันคนที่นั่งอยู่นี่คือผู้ใดอันนี้คือแฟนของพี่ใหม่นะครับเด้อ
อืมบ่ปานนั้น
แนะนำตัวชื่อว่าจังไดครับ
บ่ว่าโดนเป็นบ่ว่าอะไรปานนั้น
ชื่อว่าจังไดครับ
อ๋อซื้อปานนิดหน่อยค่ะ
บ่อันชื่อเล่นแหม
อามัดค่ะ
อามัดอามัดเนาะเพราะว่ามีคนถามมาว่าผู้ใดผู้ใดนะครับอันนี้ครับแนะนำ
จ้า ผู้ใดกลางห่มบ่
อืม อันนี้บ่มีบ่มีหยังหลายนะครับวันนี้ครับพี่น้องครับลุงตู่ก็ ถ่ายพอได้อันคลิปลงเบิ่งบรรยากาศและความเคลื่อนไหวให้เบิ่งว่าขณะนี้เวลานี้เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่
ป่ามันมีหอนเนื้อปลา
ลุงตู่ใส่เลย
นะครับอืม ของของลุงให้ลุงให้ลุง ปลาอะไรของลุง
บ่เนื้อปลาแท้ๆเลยจ้ะ
ก็เนื้อปลาลุงตู่ที่หมูกระทะอันไหม
โอ
อืม้
ผสมกันไหม
อืม
ถ้าอยู่ห่างว่าได้กินเบิด
อืม <laughs> พี่บ่ต้องย้านหรอกพี่น้องพี่หมอบักง่ายครับกินโลด
เยอะเลยครับ
อืม กินหลายๆโลดนี่
ลุงโหน่งกับลุงตู่สามคนกับพยาบาลบอกว่าพ่อได้สำหรับ
หมองนี่หมองนี่อีกครับพี่น้องครับพี่ นี่หมองนี่อีกตั้งหานะครับพี่นี่โอ้ยปลาหน้าจัดเต็มที่นะครับ เพิ่นเฮ็ดประตู ทางเข้าหน้าบ้านใหม่ครับพี่ครับโอ้ยเรื่องฉลอง มื้อนี้ก็ถือว่า อีกมื้อนึงครับถือว่าเป็น อ่ามื้อฝากท้องฝากใส่น้ำปลาอำนาจแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝากท้องฝากใส่น้ำบอสโจครับเมื่อคืนขอบุญขอบคุณทั้งสองคน
ใช่ไหม
ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ
ไปได้ปะ จับเลยเนาะ
โอ้เชื่อเลยว่า
คิดการสิ่งใดก็เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่ง
เออมันใช่เว้ย
จะสื่อจะต่อยก็เดี๋ยวไปเข้มจะรอเนาะ
ทุกอย่าง
เราเออไอ้พวกนี้จ้ะ
อืม
มากินก่อน
โอ้
เขาชื่อไปอาชื่อไปของเจียงไว้ไปเยี่ยมเขาจ้ะ
น่า
อันนี้น้ำจิ้มเฮ็ดเอง
ไม่ต้องไม่ต้องพูดมากพี่น้องเบิ่งแค่นี้ก็ฮู้แล้วครับนี่
อืมเนี่ยมันใช่ไหม ยอดเลยอ่ะ
ผู้ใดไผเป็นไผครับนี่
ไอ้รีบ่ได้ย่องเจ้าของดอก
อืม
แม่เนี่ยมามามาแม่เนี่ยมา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 
น่า
กินของเขาทั้งนี้น้ำจิ้มทั้ง้
แม่เนี่ย โอ
โอ้ย
น้ำซุปเข้มจะรอ
อดน้ำลายแตกบ่ได้แน่
อืมอร่อยองค์ว่าแล้ว
ไม่ของลุงมันอยู่ไสบัดนี้
เอานี่โน่รักไม่แล้ว
โอ้ยนี่เห็นแล้ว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 โอ้ยตกใจหมดเลย
นึกว่านี่โน่ไปรักไม่
ขอปลาหน่อยขอปลาหน่อยใส่นอปลา
ตะเกียบลุงตู่
เสียใจด้วย
ผู้ใดมาลักปลาเข้าไปแล้ว
ตอนหนึ่งมันยังมัด อืมปลาหมึก
แซ่บมากมากโอ้ยผมกลมเลยว่ะ
อันนี้ก็ได้ครับพี่น้องโอ้ย จุดจัดครับ
จากการเลยว่ะ
มาเลยครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยหลายครับวันนี้ครับขอจุดจัดจะหน่อยครับ ชดเชยพลังงานที่เสียไปครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณปลามาหลายๆครับวันนี้ครับ อืม
ที่แรกว่าจะย่างกินซื้อแต่มันบ่แซ่บ
อืม
จวดครับพี่น้องครับ
ก็เลยมาบิวว่าเออกินแจ่วฮ้อนมันก็สิ ไปสดน้ำสดหยังเนาะพอมีแห้งท้องเลย อ๋อเอฟซีก็เลย
โอ้โหสับ
ครับ โอเค โอเคแล้วมันบ่ทันโอเคขอบคุณน้อง เดี๋ยวเบื่อผู้อื่นส่งมือฮื้อฮอด
อืม นี่โน่นี่น้ำหนักจักกิโลนี่โน่นี่
ห้าสิบกว่าครับ
เจอกันเจอ
จ่อย
ส้น
กัน
จักหน่อยครับ
ส้นสูงเด้
ก็สูงกะร้อยเจ็ดสิบนี่นะครับร้อยเจ็ดสิบ
ครับสวัสดีครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
อ่าหุ่นดีเลยเนาะ
เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
น้ำหนักเท่าไหร่ก็น้ำหนัก
ผู้ใด
โอ้สุ
ห้าสิบกว่ากว่าครับ
ห้าสิบโอ้แสดงว่าหุ่นดี
บ่ได้สร้างโดนแล้วครับประมาณห้าสิบกว่ากว่าครับ
อืมบ้า
เอาฮิโน่จัดเลยฮิโน่
อายุจะปีอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
กำลังสิเข้าสิบแปดปีครับสิบเจ็ด
สิบแปดปี
กำลัง
นะ
ท่านได้สิบแปดปีบริบูรณ์ครับ
สิบเจ็ดสี่เขา
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวก็คัดเลือกทหารได้เนาะ สถานะเป็นยังไงครับสถานะครับ
โสดครับ
โสด ผู้ใดสนใจติดต่อได้อยู่บ่เนี่ย
อืม
นะ
ได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ไหนครับเบอร์โทรครับ
เฟซบุ๊กครับ
โอ้ย
เอ้าเบอร์โทรส่วนตัวบ่ได้บ่
เฟซบุ๊ก
ขอเย็นแล้วบัดนี้
เบิดเบิดยุคเลยครับ
เอาฮ้อนให้
มันยกเล่นเฟซอย่างเดียวแม่นบ่
เจียวหอนได้ย่ายถามว่าเจียวหอนบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้
น่า Facebook ว่าจังไดครับ Facebook ครับ
เฟซบุ๊กอภินันท์นามวงศาครับ
โอ้ยช่วยมันมา
อภินันท์นามวงศาผู้ใด
จากได้ครับผม
ได้ไป
มีช่อง YouTube อีกเด้ดีนะครับบ่แม่นธรรมดาเด้
ได้ได้การเนี่ย
ช่องหยังเกาะช่อง YouTube น่ะ
พักพักนั่งพัก
เดี๋ยว
อินดี้นีโน่ลำเพลินออฟฟิเชียล
อีนี่นีโน่ลำเพิ่น Official
โอ้เน้นผักกันวะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ผู้ใด ที่ยังบ่ทันติดตามอย่าลืมนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ลูกพี่ข่อยคือกินหลายแต่ว่ามื้อนี้ไหม
ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนีโน่เด้นี่คนรอเลยพี่น้อง
เออ กินบะหลายตอนเราเนี่ย
พอแล้วว่า เราบ่กินจังซี่แจ่วฮ้อนมันขิวอีหลีแจ่วฮ้อนบ้านเฮามันขิว
ความสามารถหลากหลายนะครับเนี่ย อยู่ในวงสาวน้อยเฮ็ดหยังก่อนวงสาวน้อย
แล้วนี่ก็เล่นเบสครับ
เล่นเบส เมื่อไรสิตีกลอง ไปซ้อมบ่ตะกลองซ้อมบ่ก็เห็นเล่นกลองตุ้งๆอยู่แต่ว่ายังบ่ทันกล้าเปิดเผยครับเปิดเผยแต่เบสครับช่วงนี้ครับ
ตีกลองท่านเป็นครับ
สุดยอด
ได้ละ
อืม
ฮัดไป
ปามาว่าไดกีตาร์ฮอดไสแล้วเมื่อใดสิได้เบิ่ง
เป็นอย่าง
มื้ออื่นนี่ลุงตู่สิ ไปหาบ้านป๋าอำนาจให้ป๋าอำนาจโซโล่กีตาร์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อกีตาร์มา สองสาม เดือนแล้วฮอดไสแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวสิลุงตู่สิขอร้องเพลงกันหมดห่วงนะ ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื
ไอ้ตาปอดวงเราเนาะแล้วมาเป็น
่นโวโมโวนะเคยฟังมาพี่น้องเพลงนี้โอ้มากหลายเลยเพลงนี้แต่ก่อนครับเลย หมดห่วงของผู้ใดร้องตั๊กศิริพรบ่หรือตั๊ก
เผ็ด
เย็นขึ้นแล้ว
อำไพพงษ์
ใหญ่
หืม
เผ็ดคือเจ้าว่าล่ะ
เฮ็ดฮ้อนเย็นขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ตกใจมัน
โอ้ยสุดยอดครับ เฮ็ดจั่งใดสิกินหมดนี่
ตบตบปักนะหมอยัง
อันไม่ใช่มัดก็อิ่มแล้วพี่สมัยไปไสคือบ่เห็นพี่สมัย
บ่มีเหลือ ก็ได้กิน
เพิ่นไปซื้อของบ่
แมน
โอ้ยเนาะ
นั่นละ
ซื้อหยังผู้ใดใช้หยังอีกเนี่ย
พอพอ เราถ่ายกินพร้อมลูกพี่แล้ว
บ่เขาไฟบ่เขาไฟบ่เขา
ไปบ่เขาได้น่ะ
ฮะ
ตบไหมตบไหมลุงตู่ตบ
บ่ได้ไปกดยังบ่
บ่บ่ตบเออติดแล้ว
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเอาไว้
มันบ่ลงนะ
ปรับบ่ลง
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
โอเคโอเค
อ่า
รวด
จวดจัดฟัดบึ้ม ผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อบัตรก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อบัตรซื้อบัตรจองตั๋วได้วันที่หนึ่งที่สองนะครับพี่น้องได้รับเชิญหลายครับ อ่ามีอ่า เฉลิมพลมาราคำหนึ่งสองอ่าหญิงดีศรีจุมพล สามนี่โน่ผู้ใดนี่โน่
ศิลปินระเบียบวาทะศิลป์ครับ
วาสาศิลป์แล้วก็เต้ายิ้มเนาะ แล้วก็ผู้ใดอีก ปามาด
โมโหเด้
เบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อกับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้านะครับเด้อผู้ใดซื้อกาแฟก็มีโปรโมชั่นส่วนลด
สี่สี่หกห้าแปดศูนย์แปดครับ
อะไรครับ
เบอร์โทรเมีย
เบอร์โทรเมีย
เท่า
อืม อืมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงให้เก่าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังอย่างมากมายนะครับพี่น้องครับถ่ายทอดบรรยากาศขณะนี้เวลาเกือบจะ เท่าไหร่ละ
สามทุ่มเว้ย
สาม ฮะ
เอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองทุ่ม
นาฬิกาคอยเด็ด
สองทุ่มบ่
ครับ
นี่เนาะ
มันได้ได้คำตัวนี้ไหมทุ่มเครื่องนะไหม
ทุ่มครึ่งครับตอนนี้ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งป๋า
เอ้า
นึกว่าดึกนึกว่าดึกว่าดื่น
โอ้ยนึกมาเดือกหามเลย
เออ นี่ล่ะเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งครับ
พี่น้อง
ครับ
ขย้อนเลยไหมผมก็นึกว่าดึก
เอาลุงตู่ก็ว่าว่าดึกดีนะ
เมียว่าท่านโทรตาม นึกว่าสี่หาทุ่มแล้วที่ได้ทุ่มเครื่องก็ดีใจเก๋บ่โทรตาม
อืม บ่ <laughs> เออเอ้
สบายใจ
ย ได้การได้การปากมาก
พอเก๋โทรตามมากินมาแซ่บได้ครับพี่น้อง
อืม เอา พ่อสายลำกี้นะครับขอบุญของพวกหลายครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วหมดแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีให้สุขสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับบ่มีหยังทายเลยพี่น้องเอ้ยทายแต่บรรยากาศนี่แหละเกี่ยวกับสาวน้องสาวน้อยนะบรรยากาศ
นี่แหละ
เดี๋ยวก็ไปโดมแล้วก็ไปหันไปนี่ก็ติดตามแฟนคลับสาวน้อยเพิ่นสิฮู้อยู่แล้วว่าจังไดจังไดครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปลาโนก็กินเผ็ดเลย
โอ้ใช่
อย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจน้องนิโน่เนี่ยโสดนะครับเด้อ
แม่นบ่ แม่นบ่ ติดใจ
เยอะแล้ว
อันนี้ยังเกาะ
เล่นบ่
Facebook นี่ยังเกาะ
อ่าเนี่ย
ปกติว่าไปเห็นตัว
อภินันท์
อภินันท์นำวงศา
กิน
อภินันท์
ครับ
เลยตะกี้แล้วมันกินคิ้วๆเนาะ
นำภาษาครับสายจวดสายจวดครับ
มีอยู่อยู่ไอ้ไอ้ไปกินแค่
แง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 
คันว่า
ไอ้ไปเชี่ยมึงก็มีไอ้ไปกินเลย
คันว่ารอน่ะกดหนึ่งเด้อคันว่าบ่รอกดสองเด้อ
ไอ้เชี่ยมันยังเชี่ยว
ไม่ได้ย่องน้องมา
เช็คเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งเด้อ
บ่ว่ายังเรามันเยอะ
เดี๋ยวสิถามเบิ่งกดหนึ่งหรือกดสองกดหนึ่งแสดงว่ารอนะ
ไอ้ไปกินเลยแกห้องเนี่ยมันไอ้เชี่ยได้กินไม่ได้แล้วมันไม่เชี่ยวมันอยู่
เออกดสองแสดงว่าบ่รอได้ให้กำลังใจได้พี่น้องเออ
ที่เด็ดนี่ ที่เด็ดนี่น้ำจิ้ม
ทักทายเข้ามาครับอ้าวสวัสดีคร
น้ำจิ้มัน้ำจิ้มเยอะน้ำจิ้ม
บ